หรือว่าตรงนี้วะ แถวนี้ชัวร์เลย ผมชอบอยู่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว ผมขุดมั่วๆแล้วตอนเนี้ยไม่สนละ
เจอแล้ว
ไหน
ตรงนี้
โอเค ไหน
เจอแล้ว
เย่ เออ
ปักเลย
พอยัง
มาพร้อมแล้วอะ
หนึ่ง สองสามตุ่ม
ไป
โอเคครับผมสวัสดีครับผมภูมิFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft Survival 1.16 ตัวเต็ม EP ที่ 20 นะครับผมเย้ EP ที่ 20 แล้ว ซึ่งวันนี้เราจะไปไหนพี่เฟิร์ส
ตามหา Stronghold
เย้นะก็จะเป็นการ ตามหา Stronghold แล้วก็
ซีซั่น2ของเรา
นั่นแหละนะฮะก็เป็น 1.16 นะครับมาเดี๋ยวเราจะไปตามหา Stronghold กันโดยปา Eye of Ender นะครับ เร็วๆลงมา
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทำเรียบร้อยแล้วนะ
ซึ่งเราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วก็เอาโทเทมไปคนละ3 อัน <laughs> เดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวที่ไปดูซีรีส์ที่แล้วดิเราตายกี่รอบอ่ะเฮ้ยพี่เฟิร์สมานี่มานี่เดี๋ยวตายอย่าฮิวยืนอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าไปอีก
อ้าวเรียบร้อย
พี่เฟิร์สระวังด้วยโอ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้ย
โหตาย
อ้าวเฮ้ยภูมิ
พี่เฟิร์สตาย
ตายหนึ่งรอบอันเนี้ย
ผมก็ตายรอบหนึ่งนะฮะไป
รวมกันเป็นสอง
ปาเลย ปึ๊บ ทางนู้นว่ะ
ทางนู้นเหรอ
เก็บ เอ้าแตกเลยชิบหาย
ไม่เป็นไรเรามีเยอะ
โอเคปะวิ่งครับเราต้องรีบไปนะก็คือโอ้โหต้องข้ามภูเขาเหรอ
ไปข้ามสะพานไป
ข้ามสะพานแล้วก็ข้ามโอ้โหไม่มี <laughs> ภูเขาไปขุดขึ้นไปเลยไปมา
เพื่อตก
อ่ะขึ้นไปไป ขุดไปเลยเนี่ยอ่ะ โอเคถึงจุดสูงสุดแล้วแล้วเราก็จะลง
จะไม่ถึงเลย <laughs> โอเคถึงแล้ว
โอเค
โดดลงไปเลย
ไม่โดดขี้เกียจขึ้นใหม่
<laughs> โอ้โห โคตรสูงอ่ะ
อาจจะโดดแล้วแหละพี่เฟิร์สต้องโดดแล้วล่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวเราปาไปอีกที
จะปาอีกเหรออ่ะปาก็ปาอ่ะมันก็ไปทางเดิมเห็นไหม
อ๋อทางนั้นทางนั้น
อ่ะเดี๋ยวรอครับรอ
<laughs> ต้องลงแบบ hardcore
โอเค ไปหนึ่ง
เอาตก
A few moments later.
เอา
จะมืดแล้วอ่ะ
นอนเหรอไหม ไม่นอนสักคืนเป็นไรไป
เออนอนหมู่บ้าน NPC ไม่ต้องนอนหรอก เฮ้ย กลับอีกแล้ว
หรือว่าตรงนี้วะ แถวนี้ชัวร์เลย
เออ
มันชอบ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่เหรอขุดเลย
เออนี่เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ข้างบนนะพี่เฟิร์สคอยดูพี่เฟิร์สขุดดินดิ
ตรงนี้เหรอ
<laughs> ไม่ขุดในที่ผมเออ ดูนะพี่เฟิร์สคอยดูนะ
อ่ะ
ปึ๊บ
ตรงนี้
ลงตรงนี้ครับ
ขุด
ขุดเลยไม่ได้เอาที่ขุดมามีไหม
มีอันเดียว
ไม่เป็นไร
ใช้มือไปเลยผม
<laughs> ก็เออใช้มือก็ใช้พี่เฟิร์สขุดแล้วพี่เฟิร์สต้องขุดแล้วล่ะนะ หลังจาก
เห็นแล้ว
เดินมาตั้งนานเออหินก็ไปขุด ผมขุดมั่วๆแล้วตอนเนี้ยไม่สนละ
เจอแล้ว
ไหน
ตรงนี้
โอเค ไหน
เจอแล้ว
เย้เดี๋ยวขอใช้มือขุดก่อนครับเผื่อมี silverfish นะ มีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีขุดไป
อันนี้เป็นหิน
ฮึบ ลงเย้ถึงแล้วโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยลื่นว่ะ
เออถึงแล้วฮะตอนนี้โอเคได้เวลาสำรวจพี่เฟิร์สจะแยกกันหรือจะไปด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปทางนี้เองเดี๋ยวดูทางนี้ก่อนมีอะไรไหม
โอเค ลงไปข้างล่าง นะฮะ ถือเจอห้องสมุด ห้องสมุดรู้สึกมันจะมีกล่องด้วยนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยวหากล่องก่อนครับโอ้โห
โอ้ลาวาอย่างเยอะ
ใยมุมเยอะจัดนี่ไงพี่เฟิร์สเจอกล่องแล้ว มีสมุดชาร์จมีknockback
ลาวา ลาวาอย่างเยอะอะตอนเนี้ย
multi-shot นะฮะ ฮะ
ลาวาอย่างเยอะ
เหรอ
เออ
เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่อง
ไม่เจอเลย <laughs> ยังไม่เจออะไรเลย
กล่องมันเปิดไม่ได้ต้องขุดไม้ข้างบนด้วยนะฮะ มีสมุนชาร์จอีกแล้วมีคำสาปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ช่างมัน
โอ้ย
เอามาเถอะปะลง
มีสองชั้นว่ะเฮ้ย มีอะไรวะเนี่ยหนังสือกระดาษ
มีสมุนชาร์จไหม
<laughs> มีแต่หนังสือธรรมดากระดาษ
โธ่
ไม่ใจเลยอ่ะ อ้าว มีทางลงอีกวะ
เฮ้ยเจอสลาม เอ้ยไม่ได้เจอดิยินเสียงสลาม
สลามไฟ สลามไฟไหม
ไม่ใช่
อยู่ในเนเธอร์ลืมไป
เจอกองนี่ไงเจอสลามแล้ว น่ารักปิ้วตายซะ เจอทองกับ pickaxe เหล็กไม่เอา <laughs> ไม่เอานะฮะ
ใครมาขุดใยแมงมุมเต็มเลยวะ
<laughs> อ๋อ เออ ผมขุดเองแหละนะ
มาห้องเก่าตอนเนี้ยอ้าวมีทางอีกเหรอ
เออพี่เฟิร์สผมเจอทองอ่ะ
เอ้า ห้องคุก
ห้องคุก ผมเจอทองอ่ะ ขุดดีกว่านะ
ใครมาทำลาวาไว้วะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปตามหาอีกที่หนึ่ง
เนี่ยลงบันไดมาเลยอ่ะ
บันไดเก่าภูมิเหรอหรือว่าบันไดใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงทาง
ทางเข้าใช่ไหม
ใช่ทางเข้าอ่ะ
ลงนี้เลยกัน
สลาม แปลว่าตรงนี้เป็นไอ้สลามจุดสลามช้างด้วยนะฮะ มัน
แปด
เฮ้ย spawn monster โอ้โหเจอแบบ double เลยฮะ
ดีใจทำไมวะ
เอาจะได้ทำฟาร์ม spawn monster ไง
อ๋อ
เออ ปากทอดก่อนเลยฮะ
ปักเลยอะผมปักเลยอะ
ปากทั่วๆประชดมันมีแผ่นซีดีครับ
ปักเลยอะ
สวย
แล้วก็ปักเพิ่มมา
เฮ้ย
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอเค
ไปไหนวะ
เราในที่สุดเราก็เจอ spawn monster นะ อุ้ย Armagon Mine โอ้โหทำไมมันดีจังค่อยเฟิร์ส <laughs> โอ้โห
ไม่เจอภูมิแล้วตอนเนี้ย
Armagon Mine ฮะ
ตอนนี้ตามร่องรอยอย่างเดียว
โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจที่หลังก็ได้ฮะ
อยู่ไหนวะ
โอเค เดี๋ยวค่อยมาสำรวจที่หลังป่ะ
อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
มัน ไม่รู้ มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย เอาแล้วผมหลงทางแล้ว ชิบหายแล้ว
ลงเหมือนกันเนี่ย <laughs> มาห้องสมุด
เอาตายแล้วไง เอา
เอา
เจอทางลงอีก เอาเข้าไป เจอกล่อง <laughs> เอาเข้าไป Ender Pearl
ที่เดิม
มันไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่เจอใครเลยตอนเนี้ยไม่เจอกันเลย
พี่เฟิร์สอยู่ไหน
อยู่ห้องใต้ห้องสมุดทางเข้าอ่ะแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าภูมิอยู่ไหนน่ะ
ผมยังไม่รู้เลยทางเข้าอยู่ไหน ผมลืมแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวมันทำไมมันหายากจังเลยอะ
หาโคตรยาก
ตัน โอ้โห มีทางตันเอ้ยพี่เฟิร์สเจอแล้ว
เอาเจอแล้ว
โอ้โหสวัสดี
สวัสดี หาตั้งนาน
<laughs>
เดี๋ยวมันมีทางไปอีกป่ะ
เออ มันก็เจอกล่องอีกแล้ว
ข้างล่างมีอะไรปะเนี่ย
เลวีน
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ โอ้ ครั้งนี้พี่เฟิร์สเจอก่อนนะฮะ พี่เฟิร์สมีกล่อง ได้เปิดกล่องอะไรบ้างไหม
ไม่ได้เปิดเลยเปิดเจอแต่กระดาษ
อ๋อเหรอ ไหนตรงไหน
โอ้มันอยู่ทางนู้นไกลมาก
ไหน
เอาไปเหรอต้องไปเหรอ กระดาษเหรออ่ะ
หมายถึงประตูอยู่ไหน
นี่ลงไปนี่
โอ้ก็ อะไรของพี่เฟิร์สเนี่ยเมื่อท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมถามว่าเอ้าไหนประตูเอ้า ก็มันอยู่ไกลเลยนะ
โอ้ยโอ้ ยโอ้ย ตีแล้ว
อะไรคืออยู่ไกลวะ
เอาเหรอ
เออโอ้โหมีอันเดียวด้วยไม่เป็นไรครับเรามีเยอะ
แล้ว พอไหม มีเยอะแล้วทำไมต้องมานั่นด้วย พร้อมเออเราต้องพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมยังล่ะ
อ่ะพร้อมก็พร้อมอ่ะใครพร้อม
พร้อมยังล่ะ <laughs> อ๋อตก <laughs> ไปหนึ่ง
พร้อมก็พร้อมแหละตอนเนี้ย
เอ้าไม่ปักช็อต silverfish นะมันเดี๋ยวมันเกิดนะ เออ
ปักเลย
พร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้วอ่ะ
1 2 3ตุ้ม
ไป
ไป